TikTok Shop Creator ยืนยันอีกครั้ง สมัคร seller ยังทำนายหน้าได้ ทำแบบไหนไปฟังกัน และเข้าใจอะไรผิดเข้าใจใหม่ ดูคลิปนี้ให้เข้าใจ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ เมนูตรงนี้มีอะไรก็ฝากและติดตามช่องนายตุ๊กด้วย วันนี้มีหลายคนเนี่ยออกมาบ่นว่านะครับ แล้วก็ไปอยู่ในห้องคนดังห้องกูรูดังนะครับ แล้วก็ไปให้แนวความคิดว่า เฮ้ย สมัคร seller มาเนี่ยมันจะผิดกฎนะ สมัครแล้วมันโดนปิดตะกร้าโดนแบนตะกร้านะ เพื่อนๆครับ วันนี้คุณไม่เข้าใจเรื่องของการสมัคร seller หรือเปล่า ถ้าคุณไม่เข้าใจ คุณเข้ามานั่งฟังผมไลฟ์สด แล้วคุณฟังให้เข้าใจ แล้วคุณจะเปิดหูลืมตาอ้าปากแล้วตาสว่าง เพราะผมเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของการสอนการสมัคร seller เป็นคนแรกๆของ TikTok ที่สอนสมัคร seller ถ้าผมไม่เข้าใจระบบแล้วใครจะเข้าใจครับ โอเคไหม อ่ะ ต่อมานะครับ เราเจอหลายๆคนเนี่ยมาบอกว่าพอสมัคร seller แล้วเนี่ยโดนปิดตะกร้าบ้างโดนแบนตะกร้าบ้าง เพื่อนๆครับ วันนี้คุณโดนปิดตะกร้า คนโดนแบนตะกร้า คุณโดนปิดการทำนายหน้า คุณโดนแบนนายหน้า เพราะอะไรครับ เพราะคุณทำผิดกฎชุมชนหรือเปล่า คุณทำคลิปผิดกฎชุมชนหรือเปล่า คุณละเมิดไลฟ์สดหรือเปล่า คุณละเมิดการทำคลิปหรือเปล่า หรือคุณมีคลิปไหนทำผิดกฎชุมชนหรือเปล่า อันนี้คือคุณต้องย้อนมากลับดูเรื่องของกฎชุมชนไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่ไปโทษระบบว่าเอ้ย seller มันไม่ดี ผมเห็นคนที่เขาสมัคร seller เนี่ย ทุกวันนี้เขายังมีรายได้ได้อยู่เลย ไม่เห็นเขาจะโดนอะไรเลย แต่หลาย ๆ คนเนี่ยที่พยายามจะโทษคนอื่น โทษระบบ แต่คุณไม่เคยโทษตัวเอง เพราะอะไรทำผิดกฎชุมชนซ้ำซากครับ สมัคร seller นี้อันนี้ผิดกับมาทำ seller นี่ทำก็คุณทำผิดคุณไม่ศึกษากฎชุมชน แต่คุณไปโทษระบบว่าระบบมันไม่ดี ระบบมันเพี้ยน จริงไหมครับ แล้วตอนนี้เนี่ยสมัคร seller เนี่ย คุณทำนายหน้าได้หนึ่งบัญชีเท่านั้นที่เป็นนายหน้าแบบ Official Account เพราะว่าบัญชีที่เป็นแบบ Marketing เนี่ย ตอนนี้สมัครไม่ได้แล้ว TikTok ปิดระบบนะครับ ถ้าใครจะทำได้คือต้องผ่านเงื่อนไขของเขาตามที่ผมเคยพูดไปนะครับ ตามที่ผมพูดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าโทษระบบ โทษตัวคุณเองก่อนที่คุณไม่เข้าใจ คุณไม่ศึกษากฎชุมชนนะครับ แล้วการทำ seller เอานายหน้ามาทำ seller ตอนนี้คุณสมัคร seller ใช่ไหมครับ แล้วผูกบัญชีแบบ Official Account หรือบัญชีทางการเนี่ย คุณก็จะมีร้านค้าเป็นของคุณเอง หลาย ๆ คนที่สมัคร seller แล้วไม่มีสินค้าเป็นของตนเอง แต่ลงสินค้าเพื่อให้สมัครผ่านเนี่ย เมื่อผ่านแล้วทุกอย่างคุณจะต้องไปปิดสินค้าที่คุณเอาลง เมื่อคุณไม่ปิดสินค้าแล้วมีคนสั่งซื้อคุณต้องส่ง แต่ถามว่าคุณสมัคร seller เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาสินค้าลงเพื่อตรวจสอบบัญชีเนี่ยหนึ่งสินค้ารายการเนี่ยแล้วคุณปิดได้ไหมปิดได้ครับ ปิดได้หรือเขียนว่าสินค้าหมดก็ได้ ก็เท่ากับสินค้าของคุณเนี่ยหมด แต่คุณยังไม่ได้เอาลงเพิ่มในตะกร้าของ TikTok ใช่ไหมครับ เออ แล้วคุณก็ไปทำนายหน้านะครับ แบบพันธมิตร หรือนายหน้า TikTok เนี่ยด้วยบัญชีแบบ Official โดยที่ สินค้าเนี่ยมันจะไม่โชว์ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ แต่มันจะไปโชว์ก็ต่อเมื่อคุณเพิ่มสินค้าลงที่ showcase นะครับ ลงที่ showcase เสร็จ คุณทำคลิปรีวิว ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าแค่นั้นเอง อย่าไปคาดหวังว่าลูกค้าเนี่ยจะจิ้มที่ตะกร้าไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจผิดเข้าใจใหม่ มีตะกร้าเนี่ยไม่ได้ทำให้คุณขายของได้ ถ้าคุณไม่ทำคลิปรีวิว และณปัจจุบันเนี่ย showcase เนี่ยนะครับ ตัวของ TikTok เองเนี่ยเขามีระบบอะไรครับ เขามีระบบเพจแล้วที่เขียนว่าพื้นที่แสดงสินค้าตรงนั้นคือเพจร้านค้าของคุณ แปลว่าสินค้าที่อยู่ใน showcase จะมาโชว์อยู่ตรงนั้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงนี้ให้ด้วย โอเคไหม ใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์และติดตามช่องทุกใครอยากให้ผมทำคลิปเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ ใครไม่เข้าใจคอมเมนต์ไว้ ผมไลฟ์สดทุกวัน ติดตามช่องผมแล้วมาฟังเรื่องของ seller ให้เข้าใจ จะได้ไม่เข้าใจผิดและก็ไม่ผิดเพี้ยนด้วย ไม่งั้นคุณก็ไปฟังกูรูที่เขาไม่เข้าใจอย่างที่ผมเข้าใจ หรือผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ ก็แวะมาคุยกันนะครับ ใครอยากเรียนรู้เรื่องอะไร TikTok Series มีครับ อยากเรียนคอร์สอะไร ไปดูตัวอย่างคอร์สเรียน เจอกันและติดตามช่องตุ๊กอย่าลืมติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ จะได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ